ยูนิเทนหรือ ซูเปอร์ลีนไม่แน่ใจครับ สีเหลืองๆของช่างไม่มีนะครับแบบนี้ กรอบ ฉีกก็ฉีกคล้ายๆยางนะ ตัวเล็กนะครับ น่าจะเป็นยูนิเทนที่เขาใช้กันอยู่ แต่ไม่ของช่างจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวเล็กของช่างจะไม่มี เพราะว่ายางถือว่าทนอยู่แล้ว ยางก็ 2-3 ปีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้ครับ เป็นสลัก บูททองเหลืองนะครับ กินจนหมดเกลี้ยงเลย แตก เป็นรูปไข่ โอ้เนี่ย แตกตรงนี้เลย แตกเนี่ย เปิดหมด โอ้โห ดูสลัก ดูสลักซะก่อน โอ้ อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ไม่รอดครับ เป็นรูปไข่ยาวใช่ แล้วก็ดูบ่าครับ กินบ่าซะ ไม่เหลือเลย ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน มาถึงนะครับ ไอตัวก้านลูกหมากนี่หลวมมากเลย หลวมแค่ช่างว่าตัวเล็กเนี่ยเป็นยางก็น่าจะ work กว่านะ แต่ว่าเป็นตัวนี้ก็ คงทนนะฮะ คงน่าจะทน
อันนี้ไม่เปลี่ยนเลยเลยเจสั่งมาแล้ว
แล้วก็ทนใช้นาน พังหมด
เจสั่งมาแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยใช่ไหมฮะ โอเคครับพี่ เดี๋ยวจัดให้
เนี่ยน็อตตัวเล็กก็มีหลายตัวเหมือนกันนะที่ใช้ไม่ได้ครับ
เออเปลี่ยน
เพราะตอนนั้นที่ลูกยางมันสึกแล้วมันก็เหลือแต่เหล็กใช่ไหมครับ
อยู่ประมาณหมื่นต้นๆ
ลูกยางสึกหมด
อะไรนะ
ลูกยาง
ใช่กัด
กัดสลักหมดแล้ว
ลูกยางสึกหมดแล้วก็มันเหลือแต่เหล็กมันก็มากงเกงกงเกงน็อตมันก็
ใช่เปลี่ยนเลย
อันเนี้ย
เปลี่ยนโบมา
ก็ ตัวยางตัวนี้ก็ไม่ ใช้
แล้วช่างใหญ่เรียกมาแล้ว
เป็นยางปกติครับ เพราะว่าจะทนอยู่
มาทำยี่อะไรอ่ะ ใส่รองเท้าป่ะ
เดี๋ยว
ใส่รองเท้า
ช่างต้องวิ่งไปเอาของนิดนึงครับ ก็ ให้ลูกพี่เขา ประกอบตัวเล็กไปก่อนทำความสะอาดนะครับ เพราะมันมีการเจียแต่งเจียอะไรนะครับ แล้วก็ ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ใช้ยางก็ได้ฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพวกนี้ ใช้ยางโอ้โหกรอบเนาะ มันขาดหมด ใช้เป็นรุ่นยางดีกว่าตัวเล็ก แต่ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ตัวนี้ก็เป็นบูททองเหลืองก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ก็เปลี่ยนแขนลูกหมากด้วยนะครับ กั้นเป็น มีรอยเชื่อมมานะครับ เท่ากับมันตั้งไม่ได้ คือน่าจะมีการหลุด ขยับออกมานะครับ รอยเชื่อมนี้ ตอนนี้ก็ เจียตกแต่ง ตัวตรงเตงนะครับไม่ใช่ตัวตรงเตง ตัวเบ้าตรงเตงนะครับที่ว่ามันเป็นรอยอย่างคือว่าสลักเนี่ยมันกระแทกขึ้นกระแทกลงเนี่ย มันก็อาจจะมีความหลวมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับตอนนี้เพราะว่าจระบีไม่มีเลยเพราะว่าทางนี้ ได้ยินว่าเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนฮะซื้อเพิ่งจะซื้อมาได้ 6-7 เดือนหรือยังไงเนี่ยครับก็ลักษณะดูตรงนี้ครับจะเป็นรูปไข่น้อยๆซึ่งยังแก้ไขอะไรมากไม่ได้นะครับ ถ้ามันเป็นเยอะๆช่างก็จะ อย่างที่เคยทำครับก็จะมีการ ถ้าแก้ไขเบื้องต้นก็คือเชื่อมเจียแต่งให้มันค่อนข้างกลม แต่อันนี้มันน้อยเราเชื่อมเจียแต่งมันจะกลมไม่เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันเยอะพอแก้ไข ให้มันดีขึ้นแต่นี่มันน้อยก็ยังทรงยังค่อนข้างกลมแต่ว่ามันเป็นนิดเดียว เชื่อมไปเจียไปมันก็ไม่ดีเหมือนกับ มันก็จะไม่กลมเท่าไหร่ครับ ไม่ได้ฝีมือขนาดโหเจียกลมเป็นแบบ ทรงกลม 100% นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบไปบ้างบางส่วนก็เหลือ
เฮียต้องลองทำเขาดูว่าเขาจะเปลี่ยนแล้วบ้างไงเนี่ย
การนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่สลักกันนะครับ หลวมหน่อยๆครับ ไม่ตรงนะ ค้อนตีหน่อย ระวังรูอ่ะรูจระบีนะ อย่างที่ว่าครับรูก็ หลวมไปนิดนึง แต่ก็ยังไม่พอให้ได้เชื่อมครับ หมายถึงว่าไม่พอให้ได้พอกนะฮะ นี่ครับ เราก็ ขันให้ใกล้เคียงเดิมมันทำให้มันยาวใกล้เคียงเดิมแล้วเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวช่างก็จะตั้งหางนะครับให้ลูกค้าด้วยเพราะว่า แขนมันเชื่อมอย่างเงี้ยมันตั้งอะไรไม่ได้ ตั้งอะไรไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวตัวนี้ครับตัวนี้แกนใหม่ ก็จะมีแหวนตัวเนี้ย ไว้เป็นตัวล็อก แหวนไม่ล็อกนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบ ใกล้เสร็จแล้วครับก็เหลือแขนเดียวเสร็จแล้วก็ คงต้องตัดหางครับ ตัดหางออกเพื่อ ตั้งหางแต่ก่อนตัดหางก็เดี๋ยวขันน็อตอะไรจับให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเพราะไม่งั้นขันน็อตไม่เสร็จเนี่ยมันก็ยังทำอะไรไม่ได้ โอเค ตายแล้ว เอาลอก ต้องยิงสแลกหมดเลยนะครับหลวมหมดเลยสองข้างนี่ก็หลวม สแลกยืด จะดึงเข้าหรือเปล่าวะเนี่ย ก็ดึงหมดเลยครับดึงหมดทุกตับ16หัว1 2 3 4 4 2 8ข้างหน้าอีก8 16 16หัวยิงหมดเลยครับเห็นแล้วก็ เห็นว่ามันหลวมก็ต้องทำ พอยิงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ลงแม่แรงนะครับแล้วก็ใส่พวกน็อตประกับเข้าที่ ก็จบหมดละ อันนี้ก็ เสร็จจริงๆครับ ว่าไหนๆทำแล้วก็ทำทีเดียวไปเลยเพราะว่าเห็นสแลกดูรอยมันเหมือนกับ มันหลวมๆคลายๆช่างก็เลยไปจับดู พอประกอบเข้าจริงๆไม่เหลือ หลวมหลวมเยอะเลย เรียกว่าเอามือดันเมื่อกี้ครับดันแล้วเขย่าได้ ถ้าดันแล้วเขย่าได้นี่ รถทั้งคันโยกไปโยกมาก็พังหมดละ ดีไม่ดีเดี๋ยวสแลกขาด ยิ่งอันนี้ใหญ่ ก็ บล็อกลมตัวนี้นะครับก็ จริงๆตัวเก่า ของช่างก็มีแบบเนี้ย พอเจอตัวใหม่ก็อดใจไม่ได้ครับเอาตัวใหม่เข้ามาใช้เลยหมายถึงว่าของเก่ายังไม่พังนะครับยังใช้ได้ แต่ว่า เทคโนโลยีของเก่าเนี่ยมันอาจจะ ขันแน่นไม่ได้ จริงๆก็ที่คุยกันนะครับมันก็แน่นอยู่นะ หมายถึงว่ากำลังอัด มันแน่นใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้จะแน่นมากกว่านิดหน่อยหมายถึงว่าขนาด แรงขันปอนนะครับ แรงขันของปอนของ บล็อกลม จะสูงกว่าตัวเก่าเล็กน้อย ไม่ได้มากนะครับเล็กน้อย แต่ขนาดตัวจะเล็กลง ความยาวของตัวก็สั้นลง กำลังเพิ่มขึ้น ช่างก็เลยอดใจไม่ได้ครับคุยกับร้านก็เลยเอามาเลยตัวเก่าก็ยังอยู่ที่ร้านครับ ก็ยังใช้ได้อยู่เลย แต่อดไม่ได้จริงๆครับเจอของใหม่ก็เอาของใหม่ แรงดีกว่าเบากว่า เทคโนโลยีดีกว่าเอาอย่างนั้นดีกว่าครับ มีก่อนใคร <laughs> เพราะว่าเทคโนโลยีดีกว่าครับ ก็ลองดู แต่ที่ลองครับแรงรู้สึกได้เลยว่าแรงกว่าตัวเก่าที่มันขนาดว่าใหญ่กว่านะครับตัวเก่าใหญ่กว่า แต่ตัวนี้แรงกว่า รู้สึกได้ ยิงได้โอ้โหลงไปเยอะครับหลายเกลียว 3-4 เกลียว 4-5 เกลียวเนาะ แต่ว่าบางเส้นยังดึงไม่ได้นะครับเกลียวตายเดี๋ยวต้องดูว่าจะทำยังไง ไม่ได้จริงๆนะหาวิ่งซื้อสาแหรกแล้วมั้งเนี่ย โอ้หางเก่าก็ยังว่าเนาะ โอเคก็เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอช่างเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเพราะบางหัวก็ขันไม่ได้ต้องแก้ไขเดี๋ยวต้องดูว่าแก้ไขยังไงครับ